ที่อยู่ในวันว่านี่ว่ามีสภาวะสนันเก่งเตดีดีบัดนี้หมายมีลูกหลานตัดตั้งหลาย ก็มาคิดเห็น เล่งเห็นอย่างอติตะอนาคตะปัจจุบันนะตัวในสงสารเฮานี่นามาบ่มันบ่เตียงลูกคำเงียงไปมา อัสลาถอยเท่าบ่เตียงเต่าที่ข้าล่างเทือนานาปัญญาปัญญาจำเล่าไปหาบยา บางเทือเรายังได้ขี่ม้าพอโยธาบางเทือเรายังเป็นคนจินดาละถอยไหลนับบ่ได้ตัวเทมนุษย์สงสารบัดนี้ลูกหลานตานตั้งหลายก็มาเล็งหันอนาคตการ อันจะมาไปหนาเป็นหนทางขึ้นสู่ฝ่าเป็นถูสุขสบายวันนี้ลูกหลานตาต่างหลายก็จึงได้พร้อมพับกันด้วยกันมาปรุงคุณควายตุกเตียงสางละดานอมนมายังปลาแม่มีซาสุมาและปลามีซาบูชาดอกไม้และเตียนต่างหลายเมื่อพรุ่งนี้ เปิดจังมาโคสุมากะลวายังโกเมผู้เฒ่าผู้เกครูบาอาจารย์มันมีสภาวะสนันเตียงเตรีรีบัดนี้ พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้เกครูอาจารย์ก็พร้อมผับกับโดยการปรุงธรรมเมตตามหากรุณาไว้นาปริขาตุหลับเอาแล้วก็จักอาจเยเตสนาขมาลลุอโหสิกรรมบ่ให้เป็นนิวรณธรรม ปาปธรรมกรรมจะมาหามเสยชีวิตถาสุขาวิเศษสุขสามประการสุขอเมน ในเมืองกุลและจันฟ้าสุขสุดที่แล้วมีมหานิรพานในภาวะอนาคตการและจะมาภายในนั้นจงจะมีเตียงเตดีดี บานี้แม่นว่าลูกหลานตานตั้งหลายจักไหวนาปัตตาไปสู่นานาติสะอนุติสะคือวันตกวันออกขอกไต่หุ่นเนื้อพยับอัคไนหรดีอีสานติสะตั้งสีตั้งเปียดังอันก็ดีก็จงมีสิริเตโจเตจะ เจยลาภาเปหมูมานาขาเสกศัตรูสัพพทวะกังมุนอันตรายภายในตุนนี้มีโลภะกันไตรภายนอก ตุนมีปัญจจุลภัยหาพระการสมาหะชีวิตกำจัดอย่างชีวิต ลูกหลานตานตั้งหลาย ข้อเนละเนละกากาไปสีสบับพี่นำนำกิ่งตกจากผาใบโบจัตตโลธรรมานุจุงจุกมีเสียงเตดีดีตาม มัคคถาภาษาบาลีอันพระมุนีธิราชเจ้าพระปัญญติเทศนาไว้ว่า สัพพีติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพะลัง
โอ้
โอ้
ลูกหลานต่าง
สมลูกหลานต่างหลายถึงว่ามา
สุมา
สุมากะว่ายังพ่อแม่ผู้เก
พ่อแม่
บัดนี้พ่อแม่
ตาอนาญาต
ตาอนุญาตลูกหลานตัวนี้มีสุขมีไส้
ตัว มีใจ
คำพูดมูลคือ มั่งมีสีสุข เออประสบพบก่อสิ่งที่ ปรารถนาทุกประการ
มันเขานำไล่มา
มัน
ขาดดีละลาดมุกหมากลงลายมันมีงู
มีโยกมีใจขาของธนงแกน
ตอนลูกหลาน
มั่งมีสีสุขมีความสุขความเจริญทุกทิวาราธิกาต
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีทอ
อน <coughs>